กะเพราหมูพี่น้องขา พริกกะเพราสำเร็จเนาะ ผัดรอฝรั่งฝรั่งบอกไปธนาคารนู่นนี่นั่นโอ้เลยบ่ไปนำหลายทาง แล้วก็ไปซื้อผักให้เมียเนาะ ทำกับข้าวรอหิวข้าวก่อนที่จะออกบ้านรอบบ่าย นี่เลยเดี๋ยวราดข้าวคนละจาน เรียบร้อยเอาแบบง่ายๆในเครื่องที่เรามี นะแล้วก็เดี๋ยวจะทอดไข่ดาวจ้า ไม่ยากไม่ยากอย่าทำให้ยากนะคะ ชีวิต นี่ ดูสิรอกุ้งสดก็โอเครสชาติแซ่บกำลังดีนะคะ ฝรั่งกินเผ็ดได้เนาะ มีพริกกะเพราสำเร็จที่ทำใส่ตู้แข็งไว้ ก็สบายชิวๆอยากกินก็อันนี้ผัดแบบไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะเพราะว่าพริกน้ำมัน ในซอสผัดกะเพราก็มีอยู่แล้วจะคั่วหมู เปล่าๆผัดลงไป นะคะฝรั่งบ้านนี้ชอบกินแบบฉ่ำๆก็จะเติมน้ำด้วยนะคะ กะเพราผัดน้ำ แบบนี้เลยแถมด้วยไข่ดาว แก้มแตงสักหน่อยอร่อยแล้วค่ะ สีสัน ง่ายๆในวันเสาร์